สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านวันนี้อากาศครึ้มอีกแล้วนะคะตีไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะคะเมฆดำครึ้มมาเลยนะคะนี่นะ ว้านี่นะคะ มืดครึ้มเลยนะคะตี โอ้มืดครึ้ม ดูป่าสวนยางนะคะว้าว ไปนะคะไป ไป เอฟ ซี แล้วตากในร่ม อืมนี่นะคะ บรรยากาศ ฝนไม่ตกหลายวันแล้วนะวันนี้วันที่สามแล้วนะ นี่นะคะสิ บรรยากาศ มืด ครึ้มเช้านี้นะคะเดี๋ยวเราก็ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ มืด ทั่วฟ้าเมืองไทยหรือเปล่า แต่ตรงนี้รู้สึกว่ามันมืดนะคะสิมืด มืดไป เดี๋ยวเราจะมา ทำกับข้าวข้าวผัดทานกันนะคะตีเนาะ อย่าลืมนะคะดูคลิป ป้าท้ายบ้าน สไตล์ป้าท้ายบ้าน ชาแนลนะคะผัดข้าว ที่ ของอะไรที่มันเหลือๆอยู่ในตู้เย็นนะคะ อ่ะไปนะคะไปด้านหน้านะคะก่อนที่เราจะไปบ้านด้านหน้าเนี่ยป้าท้ายบ้านก็ได้ผัดข้าวแล้วนะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะไปดูวิธี ป้าผัดข้าวนะป้าท้ายบ้านสไตล์ ท้ายบ้าน ชาแนลนะผัดข้าวง่ายๆนะคะแต่ โคตรอร่อยเลยนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนลนะคะ วันนี้เมนูข้าวผัดเรานะคะนี่นะคะ อ่าหลักๆก็คือข้าวนะคะต้นหัวหอมนะคะแครอท คะน้ามะเขือเทศ ขาดไม่ได้คือไข่สามฟองนะคะเราจะผัดข้าวไข่นะคะจีอ่าแล้วเราจะ ผัดกันเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ไข่ โอ้ เราจะทำให้ไข่ มันเป็นชิ้นๆก่อนนะคะคุณ ตามมาด้วยมะเขือเทศมะเขือเทศก็ให้เขา สุกก่อนนะคะมะเขือเทศ ใช้ก็ส่งมาแล้ววะ ถ้าเราจะใส่มะเขือเทศก่อนนะ มันก็จะเป็นสีแบบอย่างนี้นะ สีสันสวยนะคะคือ ตามมาด้วยข้าวที่เราเหลือเมื่อวานนี้นะ แล้วก็จะมาผัดนะ เดี๋ยวให้เสือ ถ้าเสือยังไม่ไปก็ จะผัดให้เสือทานด้วยนะ จะห่อไปให้เสือด้านหน้านะ แต่ถ้าเรากินคนเดียวไม่หมดแน่ สีสัน ตามด้วยแครอท แครอทนะคะ ตามมาด้วย เน็กกี้ซอสปรุงรสอาหารสูตรผัดข้าวกลมกล่อม เราจะมีข้าวอีกสักนิดนึงนะ ตามด้วยเปรี้ยวนิดๆหน่อยๆอ่า ตามมาด้วยนี่นะคะหอมหัวใหญ่ คะน้านะคะ เดี๋ยวเพิ่ม น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะให้มันออกหวานๆนิดๆนะ เราจะขาดสิ่งนี้ไม่ได้ หมดนะ <laughs> เออหมด กระป๋อง อยู่ที่ลุก ไม่เป็นไรแต่เรามี นี่นะคะคือ สูตรป้าไทยบ้านนะคะ จะผัดให้ข้าวมันแบบแห้งนะคะ น้ำมันพอดีเลยนะคะ ก็จะไม่ติดกระทะนะคะ สิ เอ๊ะ เอ๊ะต้องแบบ เอ๊ะ เอ๊ะนะสิ นี่นะคะสุกแล้วนะคะสิ เป็นยังไงน่าทานไหมคะ น่าทานมากเลยนะคะ อันนี้เราก็ เอาไปให้เสือด้านหน้านะคะ ถ้าเสือยังไม่ไปอ่า ถ้าเสือยังไม่ไป นี่ค่ะ รับรองไม่ติดกระทะเลยนะคะสีนี่นะ น่าทานไหมคะสีอ๋อ นะ นี่นะคะซี ว้าวน่าทานไหมคะ เก็บ นี่นะคะ ส่วนในกล่องนี้ก็จะไปให้เสือนะคะส่วนในจานนี้ป้าที่บ้านก็จะทานนะคะที่ ทานเห็นอย่างนี้มันไม่ใช่เยอะนะคะมันเป็นจานเล็กๆนะคะซี อ่านี่นะคะ ผัดข้าวสูตรสไตล์บาย ป้า ท้ายบ้านนะคะรีเวทของในตู้ เช่นหนึ่งข้าวเหลือนะคะก็คะน้าก็เหลือนะคะ ส่วนหัวหอม ก็เหลือเหมือนกันนะคะเหลือจนมันจะแตกเป็นหน่อแล้วนะคะเราก็จะมาผัดนะคะเอามะเขือเทศแล้วก็เหลืออีกหัวเดียวนะคะสีเนาะนี่นะคะ แต่ไข่เพิ่งเอามาเมื่อวานนะคะไข่เสือมาเมื่อวานนะคะ นี่นะคะ ไป เราจะไปทานข้าวด้วยกันเลยนะคะคลิปนี้อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะอย่างน้อยดูให้สัก สี่ห้า นาทีนะคะ สวัสดีนะคะรักนะคะทุกคน